พร้อมแล้วนะครับ
สวัสดี พวกเราป.3/2 จะนำเสนอ หัวข้อหนอนไหมสัตว์สารพัดประโยชน์ เชิญชมได้เลยค่ะ
โอเคครับ3/2พร้อมแล้วครับ
โปรดทราบ เพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่าน มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหาย โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์บริการทรัพย์สินสูญหาย ห้องโถงผู้โดยสารขาออกชั้น 4 บริเวณประตูทางเข้าหมายเลข 5 ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยถึงประเทศไทยสักที
นั่นสิ ฉันอยากไปเที่ยวแล้วล่ะ เมืองไทยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ
นี่นี่เธอรู้ไหม ฉันได้ยินว่าคนไทยเขาเอาหนอนมาทำเสื้อผ้าด้วยนะ
จริงเหรอ ฉันอยากเห็นจังเลย
เราลองไปดูกันเถอะ ฉันจะพาเธอไปดูเอง
เย้
เย่ไปกันเลย ที่นี่ไงหมู่บ้านผลิตผ้าไหม ผ้าที่ทำมาจากหนอนน่ะ
ผ้าไหมจ้า ผ้าไหมสวยๆ ราคาถูกถูกเหมือนได้ฟรีเลยจ้า
ผ้าไหมลายใหม่นำสมัยสุดๆ ใส่แล้วสวยหรูดูแพงแน่นอนจ้า
ผ้าไหมร้านเรามีหลายแบบหลายสไตล์ ตอบรับทุกความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะจ๊ะ เชิญเข้ามาชมผ้าไหมสวยๆก่อนได้เลยจ้า
เราเพาะเลี้ยงหนอนไหมเอง ผลิตเส้นด้าย และทอผ้าไหมโดยช่างทอมืออาชีพที่สืบทอดทักษะกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะจ๊ะ แล้วเรามีการแสดงการทอผ้าไหมด้วย เชิญรับชมก่อนได้เลยจ้า
น่าสนใจมากเลย สวยๆ ทั้งนั้นเลย คุณลูกค้าสนใจไหมจ๊ะ วันนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษชุดผ้าไหม ปกติ ราคาชุดละ 1,000 บาท พิเศษวันนี้ซื้อ 1 ชุดแถม 1 ชุดไปเลยจ้า โห ดีจังเลย งั้นเอาชุดนี้กับชุดนี้สำหรับผู้ชาย ชุดนี้ฉันซื้อให้เธอชอบไหม
โห สวยมาก ขอบคุณมากนะ แต่ตอนนี้ฉันหิวแล้วแหละ แถวนี้มีอะไรอร่อยๆให้กินบ้างไหมเนี่ย
คุณลูกค้าสนใจอาหารที่ทำจากหนอนไหมไหมจ๊ะ หมู่บ้านข้างๆนี้ เขานำหนอนไหมไปทำอาหาร ทั้งอร่อยและแปลกใหม่เลย ไปลองชิมได้นะจ๊ะ
อืม ไม่เคยได้ยินเลยแฮะ อาหารที่ทำจากหนอนน่าสนใจดีนะ
งั้นเราไปหาอะไรกินกันเถอะ
อุ๊ย กลิ่นหอมมาก ร้านอาหารเพียบเลย
หน้าตาอาหารแต่ละร้านน่ากินทั้งนั้นเลย
เรียกเข้ามาจ้าเรียกเข้ามาจ้า ที่นี่มีหนอนไหมทอดอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
เชิญเลยจ้า หนอนไหมสดใหม่ ทอดร้อนๆขึ้นจากเตาเมื่อกี้เลยนะจ๊ะ
น้ำมาร้อนร้อนหอมหอมอร่อยอร่อยจ้าชุดละ50 บาทเท่านั้น
น่ากินจังเลย ผมเอาหนอนทอดหนึ่งชุดครับ
อาหารมาแล้วครับ หนอนทอดร้านเราทำมาจากหนอนไหมที่เราเพาะเลี้ยงเองด้วยนะครับ เมื่อเช้ามันยังเกือบทำรังดักแด้แล้ว ผมเห็นซะก่อน เลยเชิญมันย้ายลงอยู่ในกระทะทอดครับ รับรองได้ว่าสดใหม่จริงๆ เชิญทานให้อร่อยนะครับ
ผมอร่อยมากเลยนะครับ เชิญกินผมได้เลยนะครับ
อาหารที่ทำจากหนอนไหม ร้านเรายังมีอีกหลายเมนูเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพรา ผัดพริกแกง ผัดพริกอ่อน ผัดพริกหยวก ผัดพริกไทย ผัดเต้าหู้ แกงจืด แกงส้ม แกงพะแนง แกงเขียวหวาน หรือจะเป็นทอดมัน ทอดกระเทียมก็มีจ้า แต่เราไม่ทอดทิ้งแน่นอน เพราะมันจะไหม้จ้า อาหารเสริมมาแล้วครับ อาหารเสริมที่ผลิตจากหนอนไหมในหมู่บ้านมีสรรพคุณดีๆมากมายเลย
น่าสนใจจังเลย หนอนไหมทำเป็นอาหารเสริมได้ด้วย อาหารเสริมจากหนอนไหมดียังไงคะ
อาหารเสริมจากหนอนไหมตัวนี้มีสรรพคุณที่ช่วยเสริมเรื่องโปรตีนและเลซิตินครับ ช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงและได้รับสารอาหารที่เพียงพอโดยที่คุณไม่ต้องทานอาหารเยอะ ให้เสี่ยงเป็นโรคอ้วนเลยนะครับ แค่คุณทานอาหารเสริมจากหนอนไหมของเรา รับรองได้ว่าคุณจะไม่เป็นโรคขาดสารอาหารหรือร่างกายอ่อนแอแน่นอนครับ
แล้วกระโดดดึงดึงเด้งดึงอย่างสูงเด้งดึงแล้วกระโดดดึงดึงแล้วกระโดดดึงดึงเด้งดึงอย่างสูงเด้งดึงแล้วกระโดดดึงดึงแล้วกระโดดดึงดึงเด้งดึงอย่างสูง
ผมเอา20แผงเลย ช่วงนี้อ้วนเกินน้ำหนักขึ้นพรวดพราดคุณหมอบอกให้ลดน้ำหนัก แต่ห้ามขาดโปรตีนอยู่ด้วย เหมาะกับชีวิตผมมากเลย ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ คุณผู้หญิงถ้าไม่สนใจอาหารเสริม ใกล้ๆนี้มีร้านขายเครื่องสำอางหนอนไหมด้วย คุณผู้หญิงไปเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับ
อุ๊ย ขอบคุณที่แนะนำนะคะ ไปกันเถอะคุณ ฉันอยากได้เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางจากหนอนไหมจ้า ใช้แล้วสวย เลิศเชิด รวย ปังปัง ทั้งใบหน้าและความรักจ้า
Buy the sunblock because it can protect you from the sun.
ครีมกันแดดตัวนี้ทำจากหนอนไหมนะคะ มีสรรพคุณกันแดดดีเยี่ยม เพียงแค่คุณทาบางๆ ลงบนผิวหน้าของคุณ ก็รู้สึกได้ถึงความเนียนและการปกป้องใบหน้าจากแสงแดดได้ทั้งวัน ไม่ว่าคุณจะต้องเงยหน้าสู้แดดกี่ชั่วโมง รับรองได้ว่าไม่ด่างไม่ดำ แถมล้างออกง่ายด้วยค่ะ
ลิปสติกตัวนี้ทำจากหนอนไหมนะคะ สีสดสวยทาแล้วติดทนนานไม่หลุดลอก มีหลายเฉดสีให้เลือกเชิญเข้ามาชมก่อนค่ะ คุณลูกค้าคะ ร้านเรามีโลชั่นหนอนไหมด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวคุณ เปล่งปลั่ง สว่างสดใสไม่หมองคล้ำได้ง่ายด้วยนะคะ ดูตัวอย่างได้จากสาวๆ หมู่บ้านเราที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากหนอนไหมทั้งหมดได้เลยค่ะ
ร้านเรายังไม่หมดนะคะ ร้านเรามีสบู่ทำจากหนอนไหมขายด้วยค่ะ สบู่คุณภาพดีใช้แล้วผิวพรรณสดใสสวยงาม นิ่มลื่นเหมือนแป้งโมจิเลยนะคะ แถมมีงานวิจัยรับรองว่าไม่เป็นพิษกับผิวแพ้ง่าย และไม่มีสารอันตรายใด ๆ ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
โห มาเมืองไทยแค่ครึ่งวัน พวกเราได้ผลิตภัณฑ์จากหนอนไหมมาเยอะขนาดนี้เลยนะ
เอาน่าแต่ฉันแปลกใจมากเลยนะ คนไทยเขาเอาหนอนไหมตัวเล็กๆ ที่ฉันไม่ค่อยชอบรูปร่างมันสักเท่าไหร่ มาไว้อาหารกับอาหารเสริมแถมเป็นเครื่องสำอางได้อีก
นั่นสิ หนอนไหมกับคนไทยนี่มันมหัศจรรย์ทั้งคู่จริงๆ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับห้อง ป.3/2 ครับ หัวข้อหนอนไหมสัตว์สารพัดประโยชน์